ไม่ยากครับขาหมูไม่ยากมันยากตอนที่เราไม่เอาใจใส่มันเอง
ครับผมได้แล้วครับ
ใส่ลูกตุ้ม แห่งความอร่อยลงไปก่อน เสร็จแล้วเราใส่ซอสครับซอสซอส ไปหนึ่งถ้วยเต็มๆเลยนี่ไม่ปิดบังนะผมไม่ปิดบังนะดูคลิปเอาเองนะจ๊ะ ใส่ไปเลยครับน้ำมันหอยครับน้ำมันหอยนี่ผมบอกสูตรเลยนะ น้ำมันหอยไปเลยปื๊ดเลย สามสี่ห้าหกเจ็ดทีพอ ใส่นี่ไปเลยครับผงพะโล้ ทำขายได้เลยนะครับ หนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อนก็อีกนิดหนึ่งจบ น้ำตาลเราสั่งพิเศษนะน้ำตาลแท้ๆสั่งพิเศษตามท้องตลาดไม่มีขายนะครับคือน้ำตาลไอก็ได้ครับขอเป็นน้ำตาลแท้หน่อยยาวน้ำตาลแบบขาวๆไม่ได้ ใส่เสร็จแล้วต้องใส่หมูก่อนนะครับใส่หมูเสร็จเรียบร้อยค่อยใส่น้ำตาลลงไปนะอย่าใส่น้ำตาลก่อนนะครับถ้าใส่น้ำตาลก่อนปั๊บเนี่ยน้ำตาลจะไหม้ไหม้ก้นใส่ทั้งหมดสี่ก้อนครับสี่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 ก้อนพอนะและเกลือเนี่ยคนไม่บอกใส่เท่าไหร่ ใส่ไปเลยครับแปดขีดอ่าเก้าขีดครับเก้าขีดใส่ไปเก้าขีดครับเกลือใส่ไปเลย โอเค ลูกชวนใส่ มันจะได้ไวๆลุงปวดเอว <laughs> โอเคเด็กมันไวกับเรา
หม้อหนึ่งนี้ได้กี่ขาครับลุง
อืมประมาณสามสิบขา เนี่ยใส่ไปเลย ไม่ยากครับขาหมูไม่ยากมันยากตอนที่เราไม่เอาใจใส่มันเองเนี่ย ของอะไรนะถ้าทำไม่สุดๆไม่อร่อยครับต้องทำใจต้องทำอะไรมันสุดๆไปเลยอย่าไปท้อครับผู้สูงอายุทั้งหลาย ถ้าทำไปทุกวันทุกวันร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่างกายเราออกกำลังกายแค่หยิบหมูก็คิดว่าเราออกกำลังกายแล้วเนี่ย เสร็จนะแค่นี้เสร็จเรียบร้อยอ่าน้ำตาลมันใส่จบ เติมปาดน้ำตาลลงไป เนี่ยอย่างเงี้ยอย่าใส่ทั้งถุงนะ <laughs> อย่าใส่ทั้งถุงนะ เดี๋ยวงงเดี๋ยวงงเดี๋ยวงง ใส่น้ำตาลน้ำตาลแท้ๆนะครับ นี่เผื่อเข้าไป สบายสบาย
คืออันนี้ต้องสั่งพิเศษใช่ไหมครับ
สั่งพิเศษครับน้ำตาล ถึงมันแพงหน่อยแต่คุณภาพมันแจ๋ว โอเค เห็นไหม มีอะไรปัญหาอะไรโทรมาจะโทรบ่อยบอกแล้วแก่แล้ว เนี่ยบอกเต็มๆนะไปทำขายได้นะผู้สูงอายุทั้งหลาย เนี่ยแค่นี้ฝาครับอ่ะหนูจุดแก๊สลูก แค่นี้ครับแค่นี้ไม่มีอะไรขาหมูไม่ยากเย็นอะไรแต่มันอยู่ถ้าไม่ได้ทำใหม่ถ้าไม่ได้ทำใหม่ถ้าไม่ได้ทำใหม่อย่าอย่าโทษคนมาลูกค้าที่มาติเรานะว่าไม่อร่อย อย่าพูดคำว่าไม่อร่อยก็ไปซื้อที่อื่นสิอย่าคำนี้อย่าขอร้องอย่าพูดนะครับคือเขาดีแล้วที่เขาติเราว่าไม่อร่อยเราจะได้ปรับปรุงคนที่ยอเราคือคนอยากมีจุดประสงค์ที่จะมาพึ่งแพพึ่งพิงเราคนที่ติเราคือนั่นแหละคืออาจารย์ของเราครับจำไว้ ถ้าคนไหนมาติเราโอ้รักเขามากๆเลยครับโอ้ขอบคุณนะครับพี่ที่ติเดี๋ยวผมปรับปรุงใหม่ครับนั่นแหละครับถึงจะ เด่นและดัง
ครับครับผมได้แล้วครับ
<laughs>